สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันนะครับ วันนี้ตลาดเซ็ตบวกไปหนึ่งจุดครับดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด จุด ภาพรวมตลาดวันนี้มูลค่าการซื้อขายรวม สามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสอง ล้านครับก็ถือว่าเป็นมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางเลยทีเดียวนะครับ ในระหว่างวันมีเขียวในช่วงเช้าอีกแล้วครับอาการเดิมอีกแล้วแต่ว่าในวันนี้การทุบจะช้ากว่าเมื่อวานนะเมื่อวานจะทุบเร็วกว่าวันนี้จะมาแดงในช่วงบ่ายๆแล้วแต่แดงไม่เยอะนะครับแต่ทรงแบบนี้เราเห็นบ่อยเลยในช่วงหลังครับก็คือ ออกมาเขียวๆก่อนนะครับให้คนเข้าไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ทุบมาจนแดงแต่เผอิญว่าวันนี้ปิดออกมาบวกนิดๆนะครับก็เลยถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับแต่ถามว่าเทรดยากไหมดูทรงนี้เทรดยากนะครับ รายกลุ่มนักลงทุนวันนี้สถาบันนะครับ ขายออกมา สุทธิสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านครับบัญชีหลักทรัพย์ขายออกมาสี่สิบสี่ล้านนักลงทุนต่างชาติวันนี้ขายออกมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านครับ แล้วก็นักลงทุนในประเทศวันนี้ซื้อสุทธิไปสี่ร้อยสี่สิบสามล้านผมสังเกตว่าผมทำการบ้านมาตลอดทุกวันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไอ้นักลงทุนต่างประเทศนะครับก็ขายออกมาประมาณสักเกือบสิบวันติดต่อกันแล้วนะนะอันนี้ตอบตามความทรงจำนะฮะแต่ก็จำไม่ได้ว่ากี่วันติดต่อนะแต่หลายวันติดต่อแล้วนี่ก็แสดงว่าฟันโฟก็ยังไหลออกจาก ตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องนะครับในตรงช่วงหลังนี้นะครับ มาดูกราฟเซ็ตกราฟเซ็ตมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดเป็นแนวรับสำคัญครับไม่ควรจะหลุดบริเวณนี้ถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดถือว่าเรื่องใหญ่นะแต่อาจจะต้องไม่มีหุ้นในพอร์ตแล้วถ้าหลุดแต่ถ้าไม่หลุดก็ยังพอเทรดได้อยู่บ้างครับลักษณะของกราฟเซ็ตก็ยังเป็น downtrend บางคนก็ยังมองว่าเป็นอ่า sideway down นะครับแต่จะมองเป็น downtrend เลยก็ไม่ผิดนะดูว่าคว่ำมายังไม่มีทรงที่จะกลับขึ้นไปได้เลยสำหรับเซตในช่วงนี้นะครับก็ลองวัดใจแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วกันนะครับว่าจะไหวหรือไม่แต่ถ้าเซตมีท่าทีผงกหัวขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับไปได้ทางนี้ผมว่ารับอยู่เอาเป็นว่าในตอนนี้ ขอมองกันไปแท่งต่อแท่งแล้วกันครับใกล้จุดที่เราสังเกตการนะครับตรงนี้เฝ้าระวังแล้วนะครับ มาดูหุ้นรายตัวที่เราไปกันบ้านเราจะเลือกตัวที่กราฟชัดแล้วก็พอเป็นพอที่จะเป็นกรณีศึกษาได้นะครับ วันนี้ มีบวกสวนขึ้นมาก็หลายตัวพอสมควรแต่ทรงมันก็ ยังไม่ได้ถือว่าเข้าทางของเราเท่าไหร่นักเดี๋ยวมาดูกันครับตัวแรกครับ บี ที เอส ตัว บี ที เอส วันนี้ก็สวนขึ้นมาเลยครับแต่ก็ มีประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งคือทำให้เราเห็นแล้วว่า โลโลโลใหม่ของเขาเนี่ยที่เขาทำในรอบนี้นะครับแล้วก็เป็นจุดที่ไม่ควรจะหลุดต่ำกว่านี้ก็กลายเป็นแนวรับใหม่ไปเลยก็คือ อ่าสี่บาท ห้าสิบหก สตางค์นะครับเส้นนี้ประมาณนี้เลยครับซึ่งไปทำไว้เมื่อวานนี้แหละแล้วก็วันนี้ดีดขึ้นกลับมาห้าบาทได้นะครับใน Time Frame Day ยังคงต้องรอแท่งเทียน confirm อีกสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะดีนะครับต้องสองแท่งสามแท่ง ให้มันเกิด สัญญาณการกลับตัวอย่างชัดเจนอย่างรอบก่อนเนี่ยสัญญาณการกลับตัวจะชัดเจนที่แท่งนี้ตรงจุด Golden Cross ตรงนี้ยังไม่มีเห็นแต่ถ้าย่อย Time Frame ลงไปเป็นยังไงบ้างนะครับย่อย Time Frame ลงไปวันนี้ก็ดูดีเลยทีเดียวแต่ว่าจะไปได้ไม่เกินประมาณห้าบาทแปดสิบนะครับแล้วก็ไม่ควรจะหลุดห้าบาทห้าสิบหกสตางค์นะครับบริเวณเส้นนี้นะครับนะครับประมาณบริเวณเส้นนี้เพราะฉะนั้น บี ที เอส ผมว่าน่าจะขึ้นต่อแต่จะขึ้นได้ใน ลักษณะของ ขึ้นได้แบบจำกัดนิดนึงคงไม่ได้ไปถึงบริเวณแถวแถว ตรงหกบาทกว่าๆอะไรเงี้ยน่าจะไม่ถึงนะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสักห้าปลายๆก็เผื่อห้าบาทจะยืนได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะเดี๋ยวรอดูแท่งถัดไปถ้าพรุ่งนี้มีจังหวะดีดให้เห็นเราแท่งความยาวแท่งเนี่ยยังคงอยู่ประมาณเดิมนะครับยาวประมาณเดิมนะผมว่าห้าบาทปลายๆน่าจะถึงได้นะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้ยืนออกมาแดงๆคู่ๆกันอย่างนี้ผมว่าไม่ไหวนะครับไม่ไหวแล้วก็จะเทรดไม่ได้เพราะฉะนั้นแท่งวันนี้ผมจะดูเฉยๆก่อนนะครับผมยังไม่เทรดใน time frame รายชั่วโมงและ time frame day ครับแต่ก็มี สัญญาณที่ดีขึ้นหลังจากที่ลงมาค่อนข้างแรงสามวันติดต่อกันนะครับสามแท่งนี้โดยเฉพาะแท่งของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเมื่อวานนี้ก็แรงอ่ะก็ถือว่าดีขึ้นนิดหน่อยครับแต่อาการยังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นักนะครับมาดูตัวถัดไปครับ ซี พี โอ ซี พี โอ ผมว่าดูดีกว่าถ้าให้เลือก บี ที เอส กับ ซี พี โอ ผมว่าตัวนี้ตั้งทรงตั้งหลักยังดีกว่านะ ทรงยังดีกว่าทรงนี่ยังพร้อมไปที่ที่จะไปด้านบนมากกว่าตัว บี ที เอส นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับหกสิบเอ็ดบาทน่าจะไปได้ไม่เกินหกสิบเอ็ดบาทแล้วก็วันนี้ก็ขอดูเฉยๆก่อนยังไม่ทำอะไรกับตัวนี้นะครับก็รออีกแท่งหนึ่งถ้าพรุ่งนี้มีแท่งหนึ่งยืนได้ประมาณนี้ผมว่าจะดีจะน่าตามไปแต่ถ้ายืนเกาะเกาะเส้นอยู่นี้ผมว่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ควรจะหลุดต่ำกว่า ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับถ้าหลุดจะเสียทรงทันทีเลยสำหรับตัว ซี พี โอ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นแท่งที่ได้คำตอบแล้วว่าจะเข้าได้ไม่ได้นะถ้ายืนอย่างนี้ได้ยืนต่ำไม่ได้นะครับสำหรับตัว ซี พี โอ ไปได้ไม่เกินหกสิบเอ็ดบาทครับคงไม่ได้รันไกลอะไรขนาดนั้นนะครับมาดูตัวถัดไปครับ K-Bank สำหรับตัว K-Bank ทรงไม่มีเลยไม่มีทรงในการดีดตัวหรืออย่างใดเลยแล้วก็เป็นหุ้นที่ทรงชัดมากว่าจะคว่ำลงมานะครับโดยพรุ่งนี้น่าจะมาเทสบริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบแปดบาทอ่ะเส้นนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นจะรับอยู่หรือไม่นั่นก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าหลุดลงมานะครับทรงเสียไปเลยแบบอ่าตัว ที ที บี นะครับเดี๋ยวมีเรามี ที ที บี ให้ดูเลยนั่นก็เทรดไม่ได้ครับทรงเสียคือหลุดลงมาเลยเพราะว่าฐานถัดไปของตัว KBank เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า แต่อันนี้เรามองกรณีกรณีที่หลุดนะถ้าไม่หลุดนะครับถ้าไม่หลุดแล้วสามารถสร้างฐานได้ในบริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีพรุ่งนี้ถ้าเขียวมานะ เขียวมาแล้วก็แท่งยาวๆอย่างนี้หน่อยนะผมว่ามีส่วนมีส่วนไปได้แล้วก็น่าจะขึ้นไปได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเพราะงั้นดูอีกแท่งหนึ่งครับถ้าเขียวๆอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าหลุดลงมาอย่างเงี้ยไม่ได้ครับไม่ได้เลยนะครับ KBank ก็รอดูก่อนละกันครับทรงกลับตัวยังไม่เห็นในตอนนี้ครับแต่เฝ้าระวังไว้ก่อน มาดูตัวถัดไปครับ ที ที บี ตัว ที ที บี นี่แหละก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าหลุดเป็นยังไงนะเป็นตัวอย่างให้ตัว KBank เลยครับถ้า KBank ออกมาทรงแบบนี้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยหลุดครับหลุดอย่างเงี้ยไม่ได้หาแนวรับถัดไปเลยครับ แต่ตัว KBank ไม่ได้แย่เท่าตัว ที ที บี นะดูจากทรงว่า KBank อย่างน้อยยังไม่หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยวันแต่ตัว ที ที บี หลุดมาแล้วครับตรงนี้ เอาแนวรับถัดไปน่าจะลงมาบริเวณหนึ่งร้อยเอ้ยเดี๋ยวครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับแล้วก็แนวต้านตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันครับ ก็น่าจะคว่ำลงมานะ ที ที บี หลีกเลี่ยงไปก่อนในช่วงนี้ครับแต่หุ้นเขาจะไม่ทุบแรงมากครับวันหนึ่งก็จะสักห้าสตางค์อะไรแถวๆเนี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆไต่ลงมาสำหรับตัว ที ที บี ครับ ตัวถัดไปครับ บี ดี เอ็ม เอส ตัวนี้ดีมาสองวันละหลังจากที่ลงกระหน่ำนะครับลงกระหน่ำมาหลายวัน ก็จริงไม่ไม่ไม่เชิงกระหน่ำลงกระหน่ำหรอกแต่ว่าหา จุดยืนที่เป็นเทรนบวกก็ยากเลยในก่อนหน้านี้ครับหลายแท่งเลยแดงแล้วก็มีเมื่อวานนะครับรู้สึกว่าเมื่อวานนี้เราก็ได้กล่าวถึงในการบ้านไปด้วยว่ารอดูอีกสักแท่งสองแท่งดีไหมนะครับสำหรับตัว บี ดี เอ็ม เอส เพราะ เมื่อวานยังไม่ชัวร์ว่าจะเกิดการกลับตัววันนี้ก็ทำให้เทรนการกลับตัวของเขาแข็งแรงขึ้นในระดับหนึ่งครับเมื่อวานนี้ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ วันนี้มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพรุ่งนี้ถ้ายังเขียวอีกผมให้ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวนี้ยังมีแนวต้านแข็งแรงอยู่ที่ยี่สิบแปดบาทนะครับยี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าแถวเนี้ยยังค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็จุดที่เรายังรอรอให้เกิด Golden Cross ลักษณะเช่นนี้ครับบางที่ Golden Cross นะครับเส้น อี เอ็ม เอ ของสองเส้นเนี่ยอาจจะเกิดอยู่บน อี เอ็ม เอ สองร้อยวันนะครับอย่างเช่นจุดนี้ที่เขาเกิดเหตุเกิดตรงนี้แล้วก็ไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ราคาที่อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยตรงนี้ผมว่ามองดูดูก่อนนะครับอาจจะอีกแท่งหนึ่งหรือสองแท่งก็ตามที่รอจนกว่าจะเกิดสัญญาณ buy signal แบบในรอบก่อนแบบนี้ตอนนี้ไม่เกิดแต่สัญญาณดีครับสัญญาณมีความที่จะกลับตัวดูจาก อาร์ เอส ไอ ที่หลุดลงมาจากเส้น สาม สามสิบตรงนี้ครับกลับมาอยู่ในโซนสามสิบเจ็ดละสามสิบเจ็ดก็ยังไม่ได้ปลอดภัยนะผมว่าถ้าขึ้นไปได้ประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบ อาจจะดูเหมือนเป็นตลาดปกติแล้วแต่ตอนนี้ตลาดยังยังโดนปกคลุมไปด้วย สัญญาณการขายอยู่นะครับแม้ว่าจะเขียวมาสองแท่งแล้วแต่ภาพรวม ในตรงนี้มันค่อนมันค่อนมาทางสามสิบนะครับเพราะฉะนั้น การดีดตัวของมันตัวนี้ยังยังไม่ดูเหมือนแข็งแรงมากนักนะครับยังไม่ปกติเท่าไหร่นะเพราะงั้นรอก่อนละกันสำหรับตัว บี ดี เอ็ม เอส ครับดีขึ้นแต่เหมือนเป็นคนไข้อะที่ยังไม่ควรจะต้องออกจากโรงพยาบาลแต่แต่ดีขึ้นแล้วอ่ะเริ่มนั่งเริ่มกินเริ่มอะไรได้บนเตียงแล้วนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อนะครับมาดูตัวถัดไปครับ ที ยู ตัว ที ยู เหลืออีกหนึ่งงานเท่านั้นที่เขาจะต้องผ่านให้ได้ สิบห้าจุดห้า นี่แหละมันเป็นแนวต้านที่แข็งมากเลยนะ ถ้าพรุ่งนี้ผ่านไปได้น่าตามเหมือนกันวันนี้ผมก็ดูเฉยๆก่อนเพราะว่าถ้าเข้าวันนี้ไปอ่ะสมมติว่าเข้าไปสิบห้าต้นๆอ่ะผมรู้แล้วว่ามันจะแคบ มันจะไปได้สัก สิบห้าจุดห้า ประมาณนั้นผมก็เลยไม่เอานะครับดูเฉยๆก่อนแต่สัญญาณแท่งเนี้ยมันเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมนะมีความพยายามจะไปนะครับแล้วก็ถ้าไปเนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปไม่ไกลมากคือสิบหกบาทนี่แหละหนาด้วยสิบหกบาทเนี่ยก็คือเป็น แนวต้านมาสองครั้งละเพราะนั้นจะมี สิบห้าจุดห้า กับ สิบหก ครับใครที่เทรด ที ยู หรือว่าไทยยูเนียนเนี่ยก็ อาจจะ เก็งกำไรระยะสั้นไปก่อนเพราะว่าถ้าจะถือเอายาวๆ run trend เลยผมว่าน่าจะไปได้ยากลำบากมากโดยเฉพาะแนวต้าน สิบหก นะครับแนวต้าน สิบห้าจุดห้า ก็ไม่ใช่เบานะผมว่าก็หนาพอพอตัวเพราะฉะนั้น ถือเพลินไม่ได้เหมือนกันนะผมว่า คือเอากำไรนิดหน่อยดีกว่าสำหรับตัว ที ยู แต่มองว่ามีโอกาสที่จะทะลุ สิบห้าจุดห้า ได้แต่ สิบหก ไม่น่านะผมว่าไม่น่าจะทะลุในรอบนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ เอ็ม ที ซี ครับ เหมือนจะดีนะครับหลังจากที่อาการโคม่าเกือบหลุดแล้วนะครับเกือบหลุดแล้วเรียบร้อยไม่หลุดนะครับมาแตะอยู่ตรง สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า พอดีเลย ในรอบก่อนก็หลุดไปหน่อยนึงตรงนี้แต่ว่าเกาะเส้นอยู่นะครับแล้วก็ขึ้นไปใหม่ได้ตัวนี้แนวต้านนะครับไปได้ไกลสุดประมาณ สี่สิบแปดจุดห้า ในรอบที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้เป็นแท่งเทียนโมเมนตัมขึ้นมาด้วยแต่แท่งเทียนแบบนี้ยังไม่สามารถไว้ใจได้นะครับเพราะ indicator ยังไม่ตามมาด้วยมาแต่แท่งเทียนแต่ indicator ยังไม่ได้เป็นสัญญาณบวกตามมาเพราะนั้นยังคงต้องการแท่งเทียนที่เป็นแท่ง confirm อีกสักแท่งหนึ่งยาวๆอย่างวันนี้หรือยืนสูงหน่อยอย่างเงี้ยใช้ได้อย่างเงี้ยจะดีขึ้นเลยแล้วก็วันนี้ถือว่ามีอาการฟื้นไข้ให้เห็น นะครับหลังจากที่นอนหยอดข้าวต้มมาหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ยโดนหนักเลยนะครับวันนี้เริ่มฟื้นเริ่มคุยได้กินได้แต่ยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้นะครับยังหลั่นล้าไม่ได้เฝ้าดูกันต่อสักแท่งนึงถ้าพรุ่งนี้ออกมาแดงๆแล้วค่อมมาอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยผมว่าไม่ดีนะครับตัวเนี้ยแสดงว่า แท่งเนี้ยหลอกอาการหลอกนะแต่ถ้าพรุ่งนี้ยืนได้อย่างเงี้ยผมว่าน่าสนใจน่าสนใจมีการฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้น เอ็ม ที ซี เฝ้าไว้ตัวหนึ่งวันนี้ผมก็มองอยู่เฉยๆนะครับแม้ว่าจะ เป็นตัวที่ช่วยดันดัชนีขึ้นตัวหนึ่งครับวันนี้ บี ที เอส ซี พี โอ ใช่ไหมอ่า บี ดี เอส ที ยู เอ็ม ที ซี ช่วยกันดีครับอีกตัวหนึ่ง ตระกูล J ครับตระกูล J ก็ดีนะเมื่ออ่าหลังจากที่ก่อนหน้านั้นน่ะเละเทะกันเลยนะตระกูล J ก็ออกอาการฟื้นไข้ให้เห็นนะครับฟื้นไข้แต่ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลนะครับเหมือนกันเลยเพราะนั้นอ่านได้คล้ายๆตัว เอ็ม ที ซี แต่ว่าถ้าให้เลือกสองตัวนี้ตัว เอ็ม ที ซี ดูจะมีแนวรับที่แข็งกว่านิดๆด้วยนะเพราะว่ายังไม่หลุด อี บี เอ สองร้อยวันมาตัวนี้จะแนวรับเขาก็จะเป็น swing low นะครับซึ่งผมให้นัยยะสำคัญใน แนวรับเนี่ยมีความแข็งแรงน้อยกว่าตัว เอ็ม ที ซี นะครับเพราะ ตัว เอ็ม ซี ซี เขายังไม่เสียโมเมนตัมใหญ่ของเขานะครับก็คือไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่ตัวนี้หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย มาแล้วแล้วก็การฟื้นตัวตรงนี้ให้มองเป็นการฟื้นตัวระยะสั้นไปก่อนนะครับแต่ดีขึ้นนะดีขึ้นเลยนะครับก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่หยอดน้ำข้าวต้มมาวันนี้ก็เริ่มกินอะไรได้บ้างแล้วนะครับแต่อาการยังคงต้อง ให้เฝ้าแพทย์ให้แพทย์เฝ้าดูอย่างอาการอย่างใกล้ชิดนะครับอย่าอย่าเพิ่ง เขาเรียกว่า เปรี้ยวเกินนะครับใจเย็นก่อนอย่างเงี้ยยังยังไว้ใจไม่ได้นะครับเทรนใหญ่เขายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นการดีดตัวระยะสั้นไว้ก่อน มาดูตัวถัดไปครับ พี ที จี เออตัวนี้อ่า เจ มาร์ท ไม่ควรจะหลุด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปได้ไม่เกิน สิบสี่จุดสอง ตัวถัดไปครับ แล้วเอ่อ พี ที จี เออ พี ที จี เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซิงเกอร์ให้อีกตัวนึงแล้วกันในกลุ่มตระกูล J เหมือนกันนะ อ่าตัว พี ที จี ขึ้นดีนะผมสังเกตแล้ว อ่ามันขึ้น volume เนี่ยมันขึ้นมาหลายหลายวันแล้วแล้วก็กำลังไต่ระดับขึ้นเลยนะ อ่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าเทรดเนี่ยเพราะว่าผมมองว่าแนวแนวต้านของมันอยู่ประมาณ เก้าจุดสี่ เก้าจุดห้า แถวเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป test ที่ เก้าจุดสี่ และ เก้าจุดห้า นะครับบริเวณของทั้งสองเส้นเนี่ยผมถือว่าเป็นแนวต้านเดียวกันเลยนะครับไม่ต่างกันมากโดย ถ้าผ่าน เก้าจุดห้า ไปได้ผมว่าน่าสนใจแต่วันนี้ผมขอมองเฉยๆก่อนแล้วกันแม้ว่าจะเขียวค่อนข้างแรงนะค่อนข้างเต็มแท่งนะครับแล้วก็วอลลุ่มไต่ระดับนี้เป็นสัญญาณเชิงบวกที่ ค่อนข้างเต็มแล้วก็มีหลายจุดเหมือนกันที่ บ่งบอกว่าจะไปต่อได้นะครับเอาเป็นว่าขอดูอีกสักแท่งสองแท่งให้ทะลุ เก้าจุดห้า ไปได้จะเกิดความมั่นใจในการตามน้ำไปนะครับแล้วก็แนวต้านถัดจากนั้นที่เขาทะลุไปได้ก็ไกลอยู่นะสิบเอ็ดบาทเลยนะครับถ้าทะลุ เก้าจุดห้า ไปได้ไปมองกันสิบบาทสิบเอ็ดบาทสำหรับตัว พี ที จี ทะลุไม่ได้มันก็จะลงมาที่เดิมเนี่ยผมกลัวมันจะลงมาที่เดิมนี่แหละเพราะว่า ในภาพรวมที่ผ่านมาเนี่ยเขาขึ้นไปนิดเดียวก็ลงนะขึ้นไปได้นิดเดียวก็ลงแต่มารอบนี้วอลลุ่มเขาแปลกดีนะก็แปลกแปลกกว่าหลายๆรอบก่อนเลยงั้นดูซิว่าเอาจริงหรือว่าไม่เอาจริงนะแต่สัญญาณเหมือนพยายามจะไปนะครับสำหรับตัว พี ที จี มาดูซิงเกอร์ครับซิงเกอร์กราฟก็ไม่ได้ต่างจากตัว เจ มาร์ท นะเพราะเป็นบริษัทเครือเดียวกันนะครับ ตัวซิงเกอร์ รวมถึงตระกูลไอ้นี่ด้วยเนี่ย เจ มาร์ท เจ เอ็ม ที ซิงเกอร์อะไรพวกนี้นะ แต่ค่าตระกูล J ของเขาเนี่ยทรงแบบนี้เลย ทรงแบบสวนขึ้นมานะครับสวนขึ้นมาวันนี้มีมีกลุ่มคนไปซื้อสวนขึ้นมาแต่ถามว่า มันไว้ใจได้ขนาดนั้นไหมผมว่ายังไม่เชิงไว้ใจได้นะไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับถ้าเทรดอาจจะเทรดใน time frame รายชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยได้แล้วก็หาแนวต้านสั้นๆออกก็ได้ ทรงแบบนี้ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ อ่าไม่เรียกได้ว่าฟื้นขึ้นมาดีแล้วแต่อาการยังไม่ปลอดภัยนั่นเองนะสำหรับตัวซิงเกอร์และไม่ควรจะหลุด เจ็ดจุดเจ็ดห้า ด้วยนะครับแท่งเนี้ยเปลี่ยนสีดีแล้วอาการเริ่มดีนะครับแล้วก็ ขอความมั่นใจอีกสักหน่อยแล้วกันผมไม่ได้มั่นใจในแท่งนี้เท่าไหร่นักนะเอาตรงเลยนะก็ไม่ควรจะหลุด เจ็ดจุดเจ็ดห้า ส่วนแนวต้านก็น่าจะไปได้ไม่เกิน สิบจุดแปด นะครับบริเวณ อี เอ สองร้อย วันหรือก็มีอีกหนึ่งแนวคือ เก้าจุดแปด นะครับบริเวณที่เขาก่อนที่เขาตกลงมาเนี่ยเหมือนกันก็จะมีอยู่สองแนวครับ นะครับก่อนตกตรงนี้ครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือตรงบริเวณ เส้น อี เอ สองร้อย วันตรงนี้ครับน่าจะไปได้ไม่เกินนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ อิชิ ตัวนี้มันน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะผมมองว่ามันน่าสนใจนะครับเปลี่ยนสีแล้วหลังจากที่ไม่เปลี่ยนสีมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนห้า นะครับไม่ไม่เหลืองไม่เหลืองก็แดงนะครับออกเหลืองแดงวันนี้ดูมีความสดใสขึ้นมาแต่แท่งไม่ยาวมาก ถ้า เกิดสัญญาณที่มีลักษณะแบบนี้แบบแท่งนี้เลยแท่งนี้ครับ เกิดหลังจุด golden cross ของ อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันอย่างเงี้ย แล้วก็ก่อนที่จะเกิดเขาจะมีอาการอย่างนี้นะผมเรียกว่าอาการฟันหลอครับนะเนี่ยแท่งโดดๆอย่างเงี้ยนะครับ ยืนอย่างเงี้ยแต่ว่าสีสีเริ่มไม่แดงนะจะเขาจะแดงหนักๆมาก่อน เนี่ย เนี่ยสังเกตกลุ่มนี้ อย่างเงี้ยให้เฝ้ามองไปก่อนเหมือนกันตรงนี้ผมมองว่าให้เฝ้ามองไปก่อนแล้ววันใดเกิดสัญญาณ buy signal แบบเนี้ยค่อยเข้าไม่ไม่น่าพลาดตัวเนี้ยผมว่าสัญญาณการการจับสัญญาณของเขาค่อนข้างชัดเจนอยู่พอสมควรแล้วก็การจับรอบของเขาเนี่ยไม่มันอ่าไม่ยากก็คือ อ่า อี เอ พอจับได้อย่างเงี้ย อี เอ พอจับได้แล้วก็ต้องเกิดบนเส้น อี เอ สองร้อยวันนะเกิดบนเส้นสีฟ้าตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดใต้ก็จะ ให้นัยสำคัญน้อยลงมานิดหนึ่งนะครับเนี่ย ผมว่าพอได้เพราะนั้นตัวนี้รอสัญญาณการเกิดนะครับบางทีอาจจะลงมาไม่ถึงเส้นสีฟ้านี่ก็ได้ตอนแรกผมเล็งไว้ว่าน่าจะลงมาแถวสิบหกกลางๆ หรือถ้าเขาเขาเกิดการกลับตัวไปได้อย่างเงี้ย ก็ได้ก็ยังพอมี upside upside ต้อง สิบแปดจุดหก นะครับรอดูครับถ้าพรุ่งนี้หรือว่า แท่งถัดไปก็ตามเกิดสีเขียวแล้วยืนอย่างนี้ได้ผมว่ามีโอกาสเกิด มีโอกาสไปนะครับเพราะนั้น ชี้ตันรอดูครับแต่ถ้ายืนแดงๆแล้วต่ำอย่างนี้ไม่ได้ สีเขียวเราไปเงี้ยไปได้นะครับพอที่จะได้กำไรอยู่บ้างประมาณบาทหนึ่งบาทเศษนะครับ ไอชีตันเฝ้าไว้ครับผมว่า เริ่มมีสัญญาณที่ดีแต่ยังไม่ผีผามเข้าไปนะครับใจเย็นก่อนแล้วกัน มาดูตัวถัดไปครับตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างของ ความอำมหิตครับไม่ดีนะครับตัวนี้ดูดูปลายแท่งนะใครเห็นแบบนี้โดดหนีอย่างเดียวโดดหนีแล้ว อ่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่อยากรู้ก็คือจะลงไปประมาณไหนผมใช้ swing low เดิมครับ มีบริเวณ สามจุดแปดสอง แล้วก็อีกหนึ่งแนวใช้ตรง อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเลย นะครับก็จะเป็นเทรนใหญ่ของเขาถ้าหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยวันคือหลุดเทรนใหญ่นะครับ สามจุดหนึ่งหก สามจุดแปดสอง กับ สามจุดหนึ่งหก ส่วนแนวต้าน จะอยู่ที่บริเวณ ห้าจุดสี่ห้า นะครับ ตัวนี้ลงแน่นอน มองว่าลงยังไงก็ลงครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ น่าจะลงมาบริเวณ สามสิบ นะครับ ซึ่งน่าจะอยู่ประมาณ สามจุดแปดสอง แต่จะเลย สามสิบ ไปหรือไม่ดูอีกทีครับ สำหรับตัว ที อาร์ ที เป็นตัวอย่างที่ดีว่าหุ้นแบบนี้ใครเจอก็ต้องโดดไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่รันเทนขึ้นมาจากสอง สองบาทกว่านะครับ ไป ห้า บาท มันถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องพักฐานนะครับสำหรับตัวนี้ ก็วันนี้ก็โดนโดนใครที่เข้าไปเนี่ยโดนเยอะเลยนะครับ แต่วันนี้ผมก็ไม่ได้เทรดอะไรนะครับ ตลาดมันหายากพอสมควร มันจะมีหุ้นที่ลักษณะของการฟื้นตัวแต่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่หลายตัวตามที่เราดูใน การบ้านเนี่ยที่ผมพูดไปหลายตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยยังคงต้อง เฝ้าระวังไว้ก่อนยังยังไม่ได้รีบลงทุนอะไรขนาดนั้น แต่ถ้ามันมาอย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่เราจะเห็นเองแล้วสัญญาณซื้อมันจะมาพร้อมกันหลายตัวเลยเราก็ค่อยไปเลือกตัวที่ชอบที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามคนที่ทำการบ้านไว้ย่อมจะเห็นว่าตัวใดควรจะเฝ้าไว้นะครับ ใครที่ไม่ทำการบ้านไว้ก็จะไม่มีข้อมูลเลยไงก็จะ ไปเห็นหน้างานบ้างไม่เห็นบ้างอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้โอกาสการลงทุนเนี่ยมันน้อยกว่าคนที่ทำการบ้านไว้นะครับ และคนทำการบ้านได้หลากหลาย แนวหลากหลายข้อมูลกว่าก็ย่อมได้เปรียบกว่าคนทำการบ้านได้แบบเดียว อันนี้ก็จะเป็นแบบเทคนิคอย่างเดียวนะครับ ถ้าท่านนำหุ้นที่สนใจไปหาข้อมูลปัจจัยอื่นเพิ่มเติม เช่นไปดูงบหน่อยสิเป็นยังไง ไปดูสตอรี่หน่อยสิวันนี้ช่วงนี้เป็นยังไงทำไมถึงลงอย่างนี้อะไรเงี้ย ท่านก็จะได้ข้อมูลที่ละเอียดมากกว่านี้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ ถ้าวันนี้ช่วงท้ายนะครับ เราก็ฝาก ไว้สอง อี พี ครับ นั่น อี พี คือ อี พี แปดร้อยเก้าสิบสาม และ เก้าร้อยเก้า นะครับ เราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆไว้ให้ท่านผู้ชมได้ ใช้งานอย่าลืมเข้าไปดูนะครับ มันใช้ได้ ใช้งานได้ดีนะครับ และบางท่านยังไม่ได้ดูแล้วก็ทำให้พลาดเครื่องมือดีๆไปครับ อี พี แปดร้อยเก้าสิบสาม และ เก้าร้อยเก้า ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามช่องของเราและพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ